สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Honda Accord นะครับตัว Gen 9 นะครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกได้นำรถให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับที่มากับทาง dealer นะครับกระแสมาแรงๆมากๆเลยครับสำหรับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับหลังจากที่เราได้ทำการอัปเกรดโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับให้ได้คุณภาพเสียงเป็นระดับ high-end เดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบอัปเกรดของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Honda Accord ตัว Gen 9 นะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆที่มากับทาง dealer นะครับเรามาดูขั้นตอนเทคนิคในการอัปเกรดของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกตัวนี้นะครับเห็นครับนี่ก็เป็นลำโพงนะครับที่มากับทาง dealer นะครับมากับเจ้าตัว Honda Accord ตัว Gen 9 เราใช้ลำโพงเดิมนะครับสิ่งที่เราทำการอัปเกรดเห็นไหมครับเราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปเห็นไหมครับเราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate นะครับมาทำการติดตั้งนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับก็คือลดการสะท้อนอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงเพราะฉะนั้นเราก็ได้ทำการติดตั้งตัวแผ่น damp เข้าไปวันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปครับจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงน้ำหนักเบาสังเกตไหมครับเวลา damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างตัว reinforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นะครับแล้วนอกจากนั้นมาดูเทคนิคในการติดตั้งตัวแผ่น damp เห็นไหมครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะมาทำการปั๊มลูกเป๊กต่างๆนะครับทำไมเราถึงต้องมาทำการปั๊มลูกเป๊กเห็นไหมครับตัวนี้ก็เป็นตัวเป๊กนะครับที่ติดที่แผงประตูนะครับเวลาเราปั๊มเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับเวลาประกอบเป๊กหรือประกอบแผงประตูปุ๊บเห็นไหมครับ เป๊กมันก็จะแนบสนิทเห็นไหมครับเวลาประกอบแผงประตูปุ๊บเนี่ย มันจะไม่เกิดการเผยอนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Honda Accord ตัว G9 นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับมาดูครับตัวนี้ก็เป็นตัว tweeter นะครับที่มากับทาง dealer เราก็ได้ทำการ modify เจ้าตัว C นะครับเพื่อให้เจ้าตัว tweeter นะครับทำงานในย่านความถี่ที่เราต้องการนะครับนี่คือขั้นตอนในการ modify นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการตัดไม่มีการเจาะใช้ลำโพงเดิมๆที่มากับทาง dealer นะครับสิ่งที่เราได้ทำการอัปเกรดนะครับหนึ่งนะครับเราทำการติดตั้งตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อให้เจ้าตัวลำโพงที่มากับทาง dealer เนี่ยทำงานในย่านความถี่ที่เราต้องการและลดค่าพวกนะครับพวก reflection ก็คือการสะท้อนเราได้เห็นเทคนิคในการติดตั้งตัวแผ่น damp นะครับและนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่เราได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับวันนี้เราได้เลือกของทางค่าย Alpine นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ นะครับสำหรับเจ้าตัว processor เนี่ยก็จะประกอบด้วยเจ้าตัว parametric เนี่ยประมาณ 31 band ตัวนี้มาทำการแก้ไขระบบอะคูสติกในรถ Honda Accord คันนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับในเจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับก็ยังมีภาคขยายนะครับเพื่อนำกำลังวัตต์นะครับไปไดเจ้าตัวลำโพงที่มากับทาง dealer เนี่ยให้ทำงานนะครับในย่านความถี่ที่เราต้องการนะครับทำงานให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับว่าไอ้เจ้าตัวลำโพงที่มากับทาง dealer เนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดนะครับระบบเครื่องเสียงในรถ Honda Accord ตัว Gen 9 วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอด rate ของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นเสียงคนร้องโปร่งใสกังวานปลายแหลมพลิ้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long?
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติครับเสียงคนร้องครับโปร่งใสกังวานปลายแหลมพิ้วนะครับเห็นไหมครับทั้งลำโพงเราก็เป็นลำโพงเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนนะครับแต่เราได้เจ้าตัว processor รวมทั้งได้เทคนิคในการติดตั้งที่ดีๆนะครับเราก็ได้มิติแล้วที่เสียงที่ดีนะครับได้เวทีเสียงอยู่บนแดชบอร์ดนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Honda Accord ตัว Gen 9 วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับไม่อยากจะเปลี่ยนลำโพงนะครับอยากจะใช้ลำโพงเดิมๆนะครับก็สามารถนำรถให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการตรวจสอบและวิเคราะห์ได้นะครับก็ เราก็จะทำการตรวจสอบนะครับไหนใช้ได้เราก็ใช้ไปนะครับควรจะเพิ่มเติมส่วนตรงไหนเราก็จะเพิ่มเติมไปนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงรถ Honda Accord ตัว Gen 9 วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ